เอครับอืม อ่า อะไรครับ
คุยคุย
สวัสดีตอนเช้าครับ ใครครับ
อืมคุย
ชื่อมังกรหรือเปล่า ชื่อมังกรหรือเปล่าลูก
โอ้โห
หืม
คุยเก่งมากเลยลูก
ชื่อมังกรหรือเปล่า
โอ้โห
หืม มังกรเนาะ สวัสดีตอนเช้าครับ หืม สวัสดีตอนเช้าครับ ครับผม ครับ
อืมคุย
อืมอืม อืม ใคร ใครอุ้มอยู่ หืม แม่ออฟหรือเปล่าอุ้มอยู่ หืม แม่ออฟหรือเปล่าลูก หืม แม่ออฟอุ้มอยู่บอ
ดูน้องคุย ดูน้องคุย
แม่ออฟอุ้มอยู่บอ อืม อืม
อืม
เนาะ
เออคุยกระบอยกระบอยเลยนี่
ให้ไปนอนห้องแม่ออฟเลยเนาะ
<laughs> ไปไหมลูก
ไปไหมอย่าแม่นอนกับพ่อแล้ว ให้ไปนอนห้องแม่ออฟ
อืมคุยเหรอ
ให้ไปนอนห้องแม่ออฟกับพ่อเปา เผื่อจะเรียกลูกหลงได้เนาะ
<laughs>
อ่า อื
เอ
ม
อ
ครับ ครับผม
10 โมง
อื
10 โมง
ม เออ
เออ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าว บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายลูกบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
เอาไปปกอยู่ที่ห้องเหรอ
เอาไปกกเลยวะ ตึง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 
อ่ะถึง
เออ
เออ โอ
เอาละ
้
หาว
ง่วงเอาแล้ว
หาวหาว หาวแล้วหาวแล้วหาว
เออ
หาวแล้วมังกรหาวง่วงนอนเหรอคะ ง่วงนอนเหรอคะ
อืม
อึหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยปุ๊ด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 อยู่ที่มือย่านกเนี่ย อึหรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหมลองดูสิ
ไปไปไปเดี๋ยวเขา
เขาปุ๊ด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 อยู่อะ
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อุ้ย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 
อ๋อยังครับผม
ยังใช่ไหม
แค่ตดตด
อุ้ยอุ้ย
ตดตด
จ๊ะอี
เนี่ย
จ๊ะอีมังก
ยิ้มไม่เยอะนกเลย
ร
นะครับ
ว่าไงลูก ไปเที่ยวไหมคะวันนี้มังกรไปไหมคะ
ไปไหมไปไหม ไปไหม
ไปไหมลูกไปไหม
ไป
ไปไหมคะ
แป๊บเดียว
ไปไหมคะ
ไปแป๊บเดียว
วัดเขายังใหญ่เลยนะ ใหญ่มากสีสวยด้วย
โอ้
วัดสวยมากเลย
หาวแล้วหาวแล้ว
โอ้
โอ้ย
ว้าย
เขาบอกจะไปพวกหาวเลย
ตาจะหลับแล้วนะ
มาถึงกี่โมง
ครับ
ตี 3ค่ะ
เก่งมาก ที่สาม
เม็ดถั่วเม็ดงา เม็ดถั่วเม็ดงา
โอ้โหเยอะเลย นี่ อยากได้พันอยู่พอดีเลยเนี่ย
อันนี้มีหนามนะพี่แต่ไม่มีหนามอันนี้
ไม่มี ค่ะ
เอาให้พี่เลย
มะอึกกะค่ะอาจารย์
อืม
มะอึก ใช่ค่ะบ้านเราตำน้ำพริกกะปิ
อันนี้ไม่มีหนามใช่ไหม
ไม่มีหนามโอ้ยของโปรดของชอบ ที่นี่เขาใส่ส้มตำกันด้วยค่ะ โอ้ยดีจังเลย นี่มะขามโอ้ย
อันนี้เปรี้ยว
ขามเปรี้ยว
วานไปถ่ายรูปสวนดาวเรืองก็ได้
อ้าวสวนดาวเรือง ค่ะ
อันนี้มะขามหวานที่แกะแล้ว
จ้า ยังไม่ได้พาลูกหนึ่งไปเลยเนี่ย
นี่มีถั่วพูด้วย
ไหนโอ้
ถั่วพู
พันมัน
ถั่วพูฝักยาวเอามาให้พี่สาวทำพันธุ์
โอ้ โอ้ยดีจังเลย
ไม่ได้
ถ่ายรูปกัน
ทัน
อันนั้นมันแตกออกก็เลยเอาขอดไว้
ยิ้มหน้าเลยอ่ะ
นี่เม็ดเขา
หลวงพ่อยิ้มหน้าเลย
แกะอันนี้แกะมาพร้อมเลย
เมื่อวานก็ไปวัด
ขอบคุณมากค่ะของฝากถูกใจ
ขี่รถ
นี่แกะมาพร้อม
ความกิน
ที่เนี่ย
ของชอบกิน
ก็เลยว่าจะทัวร์
พร้อมกินเดี๋ยวให้พี่ชิมดู
ขอบคุณค่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โชคดี
อันนี้เอามาจากพระธาตุให้พี่น้องน้อยเอาสีนั้นนี่สีชมพูเห็นพี่ชอบใส่ <laughs> ผ้าพันคอ
สีชมพู สีชมพูขอบคุณค่ะ ผ้าพันคอสีชมพูมาให้ด้วยค่ะ นี่เลย
สวยเลย
อันนี้ฝากที่คิด
ขอบคุณค่ะ สวยเลยค่ะ
โอ้สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่สีทองถุงหนึ่ง
สีทองแล้วก็อะไรนะเขาเรียกอ่ะ
สีชมพู
สีชมพูเออนั่นแหละสีชม
นี่สีชมพูนี่
ใช่ค่ะ
ไม่หวานเท่าไหร่
ไม่ต้องหวานมากก็ดีเลยแหละ
ค่ะ
น้ำตาล ไปท้ายรถเลยไปท้ายรถ
ใส่ท้ายรถเลย
ใส่ท้ายรถเลยเดี๋ยว ไปไหมล่ะ ถ้าไปออฟฟิศก็อุ้มคนหนึ่งอุ้มคนละคนนั่งซ้ายขวาไป
ลุงคนละคนป่ะพ่อ ไปได้ไหมคะนี่
ได้ค่ะ อุ้มเอา
โอ้โหเก่งมากเลยขับรถสามล้อ
รถประจำตำแหน่ง
โอ่งมันใหญ่นะ
เดี๋ยวมา เด็กหายค่ะ
<laughs> พาทัวร์พาทัวร์ โอ้ ดอกไม้นี่โอ้โห สวยมาก
หน้าหมู่บ้านเรา สัญลักษณ์ หน้าบ้านหลาน
โอ้สัญลักษณ์มีทุกบ้านเลยนะคะนี่ อู้เฟื่องฟ้าสวยมาก
สวยค่ะ
สีเข้มๆอ๋อไม่ได้ไกลกันเลยเนาะนี่
ถึงแล้ว ไม่ไกลก็เดินไปหากันได้
เออหนูก็ว่างงอยู่ว่า ตอนเรามามันไม่ได้ไกล
เออเราผ่านไปนี่แล้วเมื่อคืนนี่
รถไอ้แท็กซี่อะเนาะ
เออ
เดินไปหากันได้ วางไว้บนโต๊ะ
มะละขึ้นแล้วโอ้โห
ชายเอามาปลูก
อ๋อเพิ่นบอกว่าเก็บไปบ้างแล้วนี่หนูขยันมาก นี่ โอ้เห็นอยู่ค่ะดกอยู่นี่นะคะโอ้ย
นี่
กินสดๆเลย
สวนสวยเห็นพี่ทำทุกวัน
ใบด่างใบลาย
อ๋อค่ะ
นี่ไงของพี่
โอ้โห ขยันมาก
เนี่ยทำเอง
ต้นไม้ใบด่างโอ้
ค่ะ
งาม
อันนี้ใบเงินใบทองใบหน้า
โอ้ใบเงินใบทองใบนาค โอ
ใช่ค่ะ
้ อันนี้ถ้าปลูกเยอะๆนะเห็นสวยเนาะ
ใช่ค่ะกำลังจะขยายพันธุ์
ที่ผาแด่นนะงามมาก ค่ะมีหลายชนิดมากเลยนะนี่
นี่ดูพี่กินแล้วพี่ก็เพาะไว้
โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้เขาเรียก แตงไทยไหมหรือว่าเมลอนบ่
ไม่ใช่ค่ะเมลอนค่ะ
โอ้โห
เนี่ย เอา
ได้ผลนะเนี่ย
กินแล้วก็เพาะไว้
โตแล้วจะได้กินแล้ว
ใช่
โอ้ดอกฝ้ายทำไมสวยจังเลย
นี่ค่ะ เนี่ย
ดอกฝ้ายมันมีสีสองสีเหรอคะพี่สาว
คือเวลาเขาออกตอนเช้าจะเหลือง
อ๋อ
พออีกวันหนึ่งเขาก็จะเป็นชมพูพอ
อื
เขาอีกวันก็จะเป็นเข้มเลยค่ะ
ม โอ้โห
อันนี้ลูกเขาเนี่ยค่ะ ลูกฝ้าย
ฝ้ายใช่ค่ะ
เนี่ยเม็ดเต็มเลย
อ
แล้วจะเอาไว้ทำพันธุ์
ืม
กำลังออกดอกเต็ม
สวยสวย
กล้วยเราตัดทำไมมันสูงเหมือนเดิม
ค่ะ สูงเหรอ
เออกล้วยที่บ้านไร่ตัดก็ยังสูงเท่านั้นอยู่
นู่นกล้วยโอ้โหอ้าวนี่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 มะยมอะไรนี่พันธุ์หวานหรือพันธุ์เปรี้ยว
พันธุ์เขาจะไม่เปรี้ยวมากค่ะ
โอ้ดกมากเลยนะคะนี่ นู่น ไอ้ กล้วยก็เครือบักใหญ่ นู่น
ข้างออฟฟิศ
มีครบทุก อย่างเลยนะคะนี่ต้นไม้น่ะโอ้โหข้างออฟฟิศนะนี่
อยาก นี่มะนาวพี่ยังดกเลย
โอ้โหได้กินตลอดทั้งปี
ดูข้างนี้
ปาด
ลูกเต็ม
นี่เหมือนไม่ค่อยดกเท่าเหมือน
เนี่ย
ก่อน
โอ้โหลูกน่ะใหญ่มาก
แต่ก่อนนี้มันดก
มะนาว
อึ๊บ นี่ โอ้โห
<laughs>
เมื่อก่อนนี้ดกเพื่อนบอกว่า
โน่นต้นนู้นน่ะตอนมันตายไปแล้วต้นนู้นนะดกมากเลยเก็บ้
โอ เหรอคะ
เป็นกระถางกระถางเลยโห
โอ
อันนี้กล้วยหอม้ทองเนี่ย
ดกมาก
อุ้ย ใหญ่มากเลยนี่
ใช่
งามมากเลยนะปกติจะไม่ต้นไม่ใหญ่
งามมาก
ออกหน่อเต็มเลย
ต้องได้ค้ำแล้วคราวนี้นะเนาะกลัวมันจะหัก
ไม่ถ้าต้นขนาดนี้ไม่ค่อยหักถ้าต้นขนาดนี้หัก
ไปเดี๋ยวจะพาไปชมสวนดาวเรืองไป
อ๋อ ค่ะไป
พาไปชมสวนดาวเรือง
ไม่ถ่ายรูปอันนี้
ถ่ายเมื่อกี้
ถ่ายแล้วค่ะ
กินแล้วก็เพาะ
ไปสวนดาวเรืองเลย
สวนดาวเรือง
จะอยู่ตัดดาวเรืองสักอาทิตย์หนึ่ง